สวัสดีครับ ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรัชญาปานเกตุนะครับได้รับรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นครับผมคิดว่าภาษาเนี่ยนะครับมันเป็นสมบัติของของชาตินะครับ ดังนั้นทุกๆคนเนี่ยนะครับที่ใช้ภาษาเนี่ยนะครับก็มีส่วนร่วมในการใช้ภาษานี้ร่วมกันนะฮะ คนที่มีความสนใจที่จะศึกษาภาษาเนี่ยนะครับก็ควรที่จะ ให้ความรู้นะครับความเข้าใจแล้วก็เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจนั้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะฮะเพื่อเป็น ส่วนช่วยในการอนุรักษ์และก็ส่งเสริมการใช้ภาษาให้ถูกต้องไปยิ่งขึ้นครับ คือภาษาเนี่ยนะครับมันมีพลวัตนะฮะก็คือมีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับ การใช้ภาษาเนี่ยนะครับของยุคหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นมาตรฐานของของยุคนั้นนะฮะแต่เมื่อการเวลาผ่านไปเนี่ยการใช้ภาษาแบบเดิมเนี่ยมันก็อาจจะพ้นสมัยนะครับดังนั้นเนี่ยการ ใช้ภาษาที่ถูกต้องหรือการสร้างสรรค์ภาษาเนี่ยก็คือว่า ภาษานั้นต้องสามารถที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนะฮะทั้งคนยุคเก่าคนยุคปัจจุบันแล้วก็คนยุคใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นก็จะต้องใช้ภาษา ให้สื่อสารได้ได้เข้าใจร่วมกันครับ ผมถือว่า ภาษาไทยมีเสน่ห์ในแง่ของความรุ่มรวย ของถ้อยคำสำนวนนะครับมีความหลากหลายนะครับคำคำนั้นนะครับ ถ้ารวมกับคำอื่นนะฮะไม่ว่าจะเอาไปซ้อนเอาไปสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับคำคำนั้นก็จะมีเสน่ห์มีสีสันมากยิ่งขึ้นอันนี้ผมถือว่าเป็นเสน่ห์ของของภาษาไทยครับผมภูมิใจนะครับที่ว่ากระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เห็นงานที่เราทำนะครับว่ามีคุณค่าสำหรับผมก็ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดในแง่ของการใช้ภาษาในการเผยแพร่ความรู้เรื่องภาษาไทยครับผม